สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การควบคุมตัวเองนะครับนะให้ไปสู่ ในเรื่องของ ความต้องการหรือเป้าหมายที่สำคัญที่แน่นอนของเราที่จะนำไปสู่ในเรื่องของ ความประสบความสำเร็จครับ ก่อนอื่นลุงบุญส่งจะต้อง เกริ่นนำก่อนว่า ทำไมลุงบุญส่งจึงตั้งนะครับนะประเด็นในเรื่องของการควบคุมตัวเอง นะครับนะ เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จ เร็วขึ้นนะครับนะ นี่คือเป็นประเด็นสำคัญครับเพราะว่า ก่อนอื่นนั้น ผม นะครับนะขอให้ ข้อคิดหรือแนวคิดหรือแนวปฏิบัติของลูกๆหลานๆที่อายุยังน้อยนะครับนะที่อยากจะประสบความสำเร็จนั้น นะครับนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปค้นหาด้วยตัวเองนะครับนะหรือทดสอบด้วยตนเองให้เสียเวลา นะครับนะถ้าเป็นแนวคิดหรือแนวปฏิบัติที่ถูกต้อง นะครับนะ แล้วนั้นก็สมควรที่จะ ปฏิบัติแนวคิดและ สิ่งที่ นำไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้นนั้น ก็ต้อง ตัดสินใจนะครับนะพิจารณาแล้วก็ ดำเนินการ ในเรื่องของการกระทำหรือปฏิบัติได้เลยนั้น ก็จะมีผลดีอย่างยิ่งที่ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเสียโอกาส หรือเสียในเรื่องของ เงินทองทรัพย์สินที่ท่านนะครับนะสะสมลงทุน นะครับนะที่สิ่งที่ผิด ไปในเรื่องของเขาเรียกว่าความเป็นจริงอย่างพุทธเจ้านะครับนะได้ให้แค่ ให้คำสอนเอาไว้ นั่นก็คือในเรื่องของหลักเหตุและผลนะครับนะ เมื่อเรา เชื่อมั่นในเรื่องของ หลักเหตุและผลนะครับนะประกอบกับ ผู้ที่ ให้คำแนะนำนั้นได้ประสบความสำเร็จและเคยผ่านเขาเรียกว่าปัญหาอุปสรรคมาเขาเรียกว่าประสบการณ์ครับ ท่านก็จะเขาเรียกว่าบรรลุ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตหรือความต้องการของท่านได้เร็วยิ่งขึ้นครับนี่คือประเด็นที่ลุงบุญส่งจะพูดในวันนี้นะครับนะในเรื่องของ การควบคุมตัวเองครับ นี่คือในเรื่องของควายที่ลุงบุญส่งนะครับนะ ที่ใช้ในเรื่องของหลักการควบคุมตัวเองนะครับนะ ให้ ตรงตามที่ลุงบุญส่งต้องการ นั่นก็คือลุงบุญส่งต้องการจะมีควายสัก100ตัวนะครับนะ ในเมื่อลุงบุญส่งนะครับนะพิสูจน์นะครับนะใช้เวลาถึง15 ปี นะครับนะกว่าที่ลุงบุญส่งจะได้ ควาย100ตัวหรือ100กว่าตัวนะครับนะลุงบุญส่งใช้เวลาพอสมควรครับ แต่ท่านเดินตามที่หลักที่ลุงบุญส่งใช้ประเด็นในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับนะเพื่อที่ท่านไปสู่เป้าหมายที่ท่านต้องการนะครับนะ ไม่ว่าจะต้องการเงินสักล้านหนึ่งนะครับต้องการนะครับนะ ทรัพย์สินที่ท่านอยากจะได้นะครับนะ ท่านก็ ดำเนินการได้ แล้วไม่ต้องนะครับนะเสียเวลาเสียโอกาส นี้ก็ท่านก็จะได้ในเรื่องของสิ่งที่ท่านต้องการนะครับนะ การที่ท่านนะครับนะ ทำไมลุงบุญส่งถึงออกนะครับนะในเรื่องของควายเพราะลุงบุญส่ง นะครับนะ ควายนั้นให้ข้อคิดหรือให้ข้อปฏิบัติของลุงบุญส่งมาก่อนนะครับนะคือมันก็ว่าง่ายๆก็คือการควบคุมหรือการบังคับตัวเองนั่นเอง นะครับนะที่ลุงบุญส่งประสบในเรื่องของความสำเร็จนะครับนะ บอกว่าในระดับหนึ่งนะครับนะ เรียกว่า ระดับที่จะเดินไปสู่ในเรื่องของความมั่นคงและความยั่งยืนในเรื่องของ การดำเนินชีวิตครับ นี่คือเป้าหมายที่สำคัญที่ลุงบุญส่งออกคลิปวันนี้เพื่อที่จะให้ ท่านลูกๆหลานๆนะครับนะหรือเพื่อนๆ FC ใครก็แล้วแต่ที่มีอาชีพต่างที่ลุงบุญส่ง ก็นำเอาหลักในเรื่องของแนวคิดและปฏิบัตินั้นไปปรับใช้ในเรื่องของ การเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตของท่านแต่ละอาชีพครับนะจะไม่เกิดให้เสียโอกาสเสียเวลานะครับนะถ้าท่านเดินและ พุ่งเป้าหมายที่ท่านอยากได้อะไรท่านก็ต้อง หนึ่งนะครับนะต้องการควบคุมตัวเองครับ ควบคุมตัวเองนี้นะครับนะก็ต้องควบคุมในเรื่องของความคิดด้วยนะครับนะไม่ให้ความคิด ของเขาเรียกว่า ของคนอื่นๆหรือ ที่ สังคมนิยมหรือสังคมนะครับนะเดินทางหลงทาง ผิดกันอยู่นะครับนะที่ชักจูงหรือชักนำให้ท่านเดินทางผิดและเสียเวลาและเสียโอกาส นี่ต่างหากลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องออกคลิปในเรื่องของ การที่ลุงบุญส่งพิสูจน์นะครับนะการพิสูจน์นี้ในเรื่องของ การใช้ประสบการณ์ นะครับนะกลัวที่จะบุญส่งนะครับนะมีประสบการณ์อย่างนี้ได้ลุงต้องใช้เวลา นะครับนะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะทำให้เสียเวลาและเสียโอกาสนะครับนะหรือจะก่อให้เกิดความทุกข์ ลุงบุญส่งบอกได้เลยว่าคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นเขาเรียกว่าสุดยอด ของมนุษย์นะครับนะ ที่เดินไปสู่ในเรื่องของการหลุดพ้นครับไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตาย เห็นไหมล่ะครับนะที่ลุงบุญส่งพูดนี้นะครับนะมันก็ยังมีในเรื่องของ ความสงสัยความไม่แน่นอนว่าเอ๊ะไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายนั้น มันเป็นไม่ได้จริงหรือไม่เป็นไม่ได้จริงลุงบุญส่งเคยเผยมาแล้วว่าไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่นะครับนะไม่ต้องตาย มันมีผลมาจากอะไรครับลุงบุญส่งเฉลยไปแล้ว นะครับนะนี่คือในเรื่องของการเน้นย้ำในเรื่องของ เขาเรียกว่าการควบคุมครับการควบคุมนี้ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ลุงบุญส่งก็ต้องมีหลักศีลห้านะครับนะหลักอริยสัจสี่หลักอิทธิบาทสี่ นะครับนะหลักในเรื่องของสุขนะครับของคฤหัสถ์หรือของฆราวาสหรือของ นะครับนะ พุทธศาสนิกชนหรือพวกเราชาวพุทธนะครับนะที่ยังตกอยู่ในเรื่องของ เขาเรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดในเรื่องของธุรกิจนะครับนะในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ เดี๋ยวเราท่านนะครับนะเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็จนเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุข นะครับนะปะปนคะเข้ากันไป แต่ส่วนใหญ่นั้นก็จะมีในเรื่องของความทุกข์มากกว่าความสุขเพราะเราไปตกอยู่ในเรื่องของ ตัณหาความทะยานอยากครับที่ลุงบุญส่งบอกมาแล้วในเรื่องของหลักอริยสัจสี่ครับ นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งพยายามนะครับนะ เน้นแล้วก็พยายามกระตุ้นให้ท่านนะครับนะต้องควบคุมตัวเองต้องควบคุมทั้ง การกระทำและความคิดครับ ความคิดนั้นเป็นหลักที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำให้คนเรานั้นนะครับนะ ตกไปในเรื่องของ อบายมุขหรือตกไปในเรื่องของ จะเดินไปสู่ทาง พระนิพพานหรืออรหันต์ก็อยู่ที่ความคิดและการกระทำถ้าท่านความคิดของท่านนะครับนะ ตกหลงไหลไปในเรื่องของสิ่งที่ยั่วยุสิ่งที่ทำให้ท่านนะครับนะเสียเวลาเสียโอกาสท่านก็จะต้องตกเป็นทาสในเรื่องของ เขาเรียกว่าความคิดของคนอื่นคือการกระทำของคนอื่นนะครับนะพลอยที่ชักนำและชักจูงเราให้ตก ไปในเรื่องของความทุกข์นั้นด้วยหรือพูดง่ายๆก็คือในเรื่องของตกนรกทั้งเป็นนั่นเองนะครับนะนี่ลุงบุญส่งเขาบอกไว้เลยว่า ลุงบุญส่งจะไม่กล่าวหาใครนะครับนะเป็นผู้ที่ กระทำแต่ลุงบุญส่งจะต้อง กล่าวหาและตำหนิตัวเองอยู่ตลอดว่า ลุงบุญส่งโง่เองนะครับนะไม่มีปัญญาคิดเองไม่มีปัญญาในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับนะที่หลักขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ให้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าพุทธภาษิตว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน นะครับนะนี่มันยิ่งใหญ่ครับนะไม่ว่าจะเป็นการควบคุมเองในเรื่องของความคิด ในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะดำเนินไปสู่ในเรื่องของให้มีความสุขมากกว่าความทุกข์นั่นก็คือในเรื่องของ ต้องพึ่งในเรื่องของตัวเองควบคุมตัวเองความคิดของตัวเองใช้สมองของตัวเอง นะครับนะ ใช้ในเรื่องของหลักปฏิบัติของตัวเองที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องดำเนินชีวิตไปแล้วไม่เสียโอกาสไม่เสียเวลานะครับนะ มีแต่ได้กับได้นะครับนะนี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งพยายามกระตุ้นนะครับนะให้ ลูกๆหลานๆทุกคนและเพื่อนๆ FC ทุกคนนั้นหันมากลับมาใช้เรื่องของหลักการพึ่งตัวเองและการควบคุมตัวเอง การใช้ความคิดของตัวเองที่คิดว่าถูกต้องคิด ที่คิดว่าถ้าดำเนินอย่างนี้ไปแล้วนั้นคิดว่าจะต้องมีในเรื่องของความสุขมากกว่าความทุกข์ ท่านจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองท่านเชื่อว่าท่านทำได้ท่านก็จะสามารถทำได้ครับ นี่คือหลักปรัชญาชีวิตของนโปเลียนฮิลที่ลุงบุญส่งเคยได้ ออกไปแล้วหลายคลิปหลายตอนครับนะลุงบุญส่งก็จะต้องพยายามกระตุ้นในเรื่องของ เขาเรียกว่าการ ดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จและประสบความสำเร็จได้ไวนั้นก็คือการควบคุมตัวเองครับอย่าให้ตกไปเป็นทาส ในเรื่องของความโกรธ ความโลภความหลง นะครับนะนี่คือพุทธเจ้าย่อมาให้แล้วนะครับนะสามตัวนี้นะครับเราควบคุมได้นะครับนะท่านก็จะเป็นสุดยอดของมนุษย์ครับในเรื่องของการบรรลุในเรื่องของอรหันต์ครับ นี่คือในเรื่องของแนวคิดและวิธีปฏิบัติของลุงบุญส่งที่พิสูจน์ให้เห็นในระยะเวลา15 ปีที่ผ่านมานะครับนะลุงบุญส่งต้องการควาย100ตัวลุงบุญส่งก็ได้ตามที่สิ่งที่ลุงบุญส่งต้องประสงค์ที่ต้อง หวังว่าจะได้ควายสัก100ตัวนะครับนะคงจะมีความสุข นี่คือพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าลุงบุญส่งทำได้จริงที่ได้มาจริงนั้นก็คือในเรื่องของการควบคุมตัวเองครับให้อยู่ในเรื่องของ เขาเรียกว่าประหยัดอดออมนะครับนะเพียรในเรื่องของสิ่งที่ควรเพียรครับถ้าท่านไปเพียรในสิ่งที่ไม่ควรเพียร ไปเพียรในเรื่องของ การเจ้าชู้การใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยการใช้จ่ายสุรุ่มสุร่ายการไปเพียรในเรื่องของ ติดในเรื่องของ อบายมุขต่างๆลุงบุญส่งไม่ต้องขยายความนะครับนะอบายมุขนั้นมีอะไรลุงบุญส่งเคยพูดมาแล้วนะครับนะ นี่ต่างหากท่านก็จะประสบความสำเร็จได้จริงแล้วได้แน่นอนพุทธเจ้าบอกว่านั่นคือความเป็นจริงนั่นคือในเรื่องของหลักของกฎแห่งธรรมะหรือธรรมชาติครับนะที่ ลุงบุญส่งเคยบอกไปแล้วว่าไม่มีใครที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกฎธรรมชาติด้วยได้ด้วยนะครับนะ แต่ต้องใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้งดเว้นครับนะงดเว้นในสิ่งที่เดินไปนะครับนะไปในสิ่งที่ผิดสิ่งที่ให้ความทุกข์นะครับนะถ้าเราเดินถูกทางไม่ต้องหลงทาง เราก็จะได้ในเรื่องของความสุข นะครับนะมากกว่าความทุกข์ท่านต้องการอะไร ท่านก็สามารถที่จะ ได้ตามที่ท่านต้องประสงค์ครับนะไม่ว่าอาชีพข้าราชการอาชีพนักการเมืองอาชีพทุกอาชีพครับ ท่านก็อย่าหวังนะครับนะ พึ่งในเรื่องของความคิดของคนอื่นถ้าคนอื่นคิดไม่ถูกต้องคิดไม่ถูก แนวคิดไม่ถูกแบบนะครับนะท่านก็จะ เขาเรียกว่า ท่านก็จะหลงทางนะครับนะ หลงในเรื่องของการดำเนินชีวิตหลงในเรื่องของ การให้นะครับนะเขาเรียกว่าให้คำแนะนำนี่ลุงบุญส่งให้คำแนะนำครับลุงบุญส่งไม่ได้ในเรื่องของการสั่งสอนครับ ให้คำแนะนำให้ท่านคิดให้ท่านลอง เก็บเอาไปตรึกตรองเอาไปพิจารณาดูว่าที่ลุงบุญส่งพูดนี้ เป็นในเรื่องของประสบการณ์บวกด้วยในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าหลักศีลหลักธรรม นะครับนะที่ลุงส่งพิสูจน์แล้ว ได้จริงๆได้อย่างที่คิดได้อย่างที่นึกได้อย่างที่หวัง นะครับนะ ถ้าท่านคิดว่าลุงบุญส่งนะครับนะให้ข้อแนะนำในสิ่งที่ถูกลองปฏิบัติดูครับ ว่าจะเป็นจริงแต่ลุงบุญส่งขอบอกไว้ด้วยว่า ต้องรอคอยผลแห่งการกระทำนั้นด้วยนะครับนะ ไม่ใช่ทำปุ๊บนะครับนะจะดีปั๊บ มันต้องสะสมเขาเรียกว่าน้ำซึมบ่อทรายครับนะมันจะทยอยเรื่อยๆนะครับนะมันจะต้องปรับในเรื่องของแนวคิดความเชื่อของเรา ในเรื่องของการควบคุมตัวเองในเรื่องของความมั่นใจนะครับนะความเชื่อมั่นในตัวเอง นะครับนะมันต้องใช้เวลาปรับนะครับนะในระยะหนึ่ง เมื่อได้ที่แล้วนะครับนะติดลมท่านปรับในเรื่องของนิสัยหรือเรื่องของการกระทำของท่านได้แล้ว มันก็จะเริ่มทยอยผลออกมานะครับนะเห็นดอกเห็นผลเหมือนเราปลูกต้นไม้ครับ เราปลูกนั้นระยะแรกนั้นเราก็ต้องเขาเรียกว่าใส่ปุ๋ยพรวนดิน ให้น้ำนะครับนะแก่พืชนั้นในระยะหนึ่งนะครับนะ ผลต่อมานั้นมันก็จะเขาเรียกว่าผลิดอกออกผลให้เรา นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชล้มลุกหรือพืชยืนต้น ทุกสิ่งนั้นก็ต้องใช้เวลาไม่ หรือความดีนะครับนะเป้าหมายที่ท่านต้องการ ก็ต้องคอยผลในเรื่องของ เขาเรียกว่าการเจริญงอกงามของการ ดำเนินงานหรือการดำเนินชีวิต นะครับนะที่เราต้องการหรือเป้าหมายที่เราต้องการก็ต้องอาศัยในเรื่องของระยะเวลา นะครับนะที่เราหลงทางหลงผิดก็คิดว่า เห็นว่ามันช้าไม่ได้ผลไม่ทันใจ นั้นต่างหากที่ท่านหลงทางครับหลงผิดคิดนะครับนะ ว่าจะรวยทางลัดหรือจะได้ในเรื่องของความสุขในเร็วๆขึ้น นะครับนะมันกลับเป็นผลความทุกข์ครับนั่นก็คือท่านต้องถูกหลอก ท่านต้องหมดเงินหมดทองหมด ในเรื่องของอนาคตหมดในเรื่องของ เขาเรียกว่า ความหวังความมั่นใจ นะครับนะเกิดความท้อแท้ท้อถอยเกิดความในเรื่องของไม่เชื่อมั่นในตัวเองเกิดขึ้นมานะครับนะท่านก็มีแต่ในเรื่องของจิตใจหดหู่ นะครับนะคิดว่าไม่มีหนทางที่เราจะเอาตัวรอด นะครับนะท่านจงอย่าคิดอย่างนั้นครับ ท่านต้องคิดว่าทุกอย่างนะครับนะมันเป็นข้อผิดพลาดหรือข้อดำเนินชีวิต ที่ผิดไปแล้วเรายังกลับใจกลับตัวนะครับนะยังแก้ทันครับ เราแก้ที่ตัวเองครับควบคุมตัวเองนะครับนะควบคุมการกระทำของตัวเองควบคุมความคิดของตัวเองครับนะนี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งกระตุ้นเตือนให้ท่านเก็บเอาไปเป็นข้อคิดและนำไปปฏิบัตินะครับนะเพื่อที่ท่านจะประสบความสำเร็จที่ท่านต้องการเงินกี่ล้านทรัพย์สินสิ่งไหนที่ท่านต้องการก็จะได้หมดตามหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนใช้ความคิดของตัวเองควบคุมตัวเอง ปฏิบัตินะครับนะด้วยตัวเองด้วยความเชื่อมั่นครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอและ ให้ข้อคิดให้ข้อแนวทางปฏิบัติเอาเพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสหน้าก็จะนำเสนอ แนวคิดและหลักปฏิบัติดีๆมาให้กับท่านอีกในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ